The Glory นะคะซีรีส์เรื่องใหม่จาก WeTv ปล่อยภาพโปสเตอร์ออกมาคือแบบจึ้งมากนะ เรื่องนี้มีทั้งหมด 30 ตอนนะคะ ดัดแปลงมาจากนวนิยายจีน สตรีเช่นข้าหาได้ยากยิ่ง ผลงานเขียนของเซียนซานจาเคอร์บอกเลยว่าสนุกทุกเรื่องนะ ได้นักแสดงนำโดยนะคะเฉินตูหลิงรับบทจวงหนานเยี่ยน และก็พระเอกหนุ่มหล่อซูวินหลายรับบทฟู่อวินซีนะคะ เรื่องย่อนะคะจะบอกเล่าเรื่องราวของนางเอกนะคะจวนหนานเยี่ยนนะเป็นคุณหนูสามแห่งตระกูลจวงนะคะ ที่ถูกทอดทิ้งให้เติบโตและใช้ชีวิตในชนบทนะคะ เพียงลำพังเนาะตั้งแต่ยังเล็กเลยนะคะ ในวันหนึ่งนะคะ วันที่หิมะตกหนักนะคะ นางเอกก็ได้ออกจากชนบทแล้วก็เดินทางมาเรื่อยๆ จนมาหมดสติอยู่ที่หน้าตระกูลจวงนะคะ เนื้อตัวเต็มไปด้วยบาดแผลนะคือแบบสงสารสุดๆนะ และทีนี้นะคะทำให้ภายในตระกูลจวงนะคะ เกิดความวุ่นวายนะคะ เป็นเหตุให้นะคะ พระเอกหนุ่มหล่อฟู่อวินซีนะคะรองหัวหน้าหนุ่มแห่งศาลต้าหลี่นะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เกี่ยวมาดูว่าเอ้ยมาดูความดูแลความสงบอะไรอย่างนี้ว่าตระกูลจวงเนี่ยซ่อนอะไรไว้มีความลับอะไรไว้นะคะ บอกเลยว่ารอมาลุ้นมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันได้ที่ WeTV นะ อันนี้จะเป็นเรื่องย่อนะคะในนวนิยายนะ แต่พอมาดัดแปลงเป็นซีรีส์นะคะ ไม่รู้ว่าจะแบบว่าจะยังดัดแปลงไปมากน้อยเพียงใดนะคะ ต้องรอลุ้นรอติดตามในซีรีส์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ